หลุดแน่หลุดแน่มึงหลุดแน่
Defeated an enemy.
ไอ้สัส มาดิ มาดิกูบ้าละมาดิ แล้วกูบ้าแล้วเนี่ย แล้วกูบ้าแล้วเนี่ยมาดิไอ้สัส มาดิแล้วกูบ้าแล้วเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสู้ชีวิตจัดอะเกมเนี้ย เฮ้ยฝั่งเรามีคิริโตะได้ว่า ได้ความรู้เยอะจากทุกคนเลยว่ะเหมือนได้เปิดโลกเกมนี้เลยจากปกติแบบเล่นเล่นอย่างเดียวเล่นเอาสนุกเฉยๆไม่ได้แบบคิดอะไรมาก แต่รู้สึกว่าพวก rune พวกของนี่มันมีผลมากเลยนะแล้วก็ตำแหน่งการเล่นอะไรอย่างเงี้ย มีผลมากๆเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
First blood. Enemy double kill.
เห็นแล้วหิวเลย เอาไปฆ่าป้อมเด็ก มาเด้วู้
You have defeated an enemy. Double kill. You have been defeated.
โอ๊ย เอามา ใส่ความหิวเข้าไปนัก
An ally has been defeated.
หิวไปตายกันหมด
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated.
หิวจัด เล่นเหมือนห่วง skill อะผมว่า
ระวังป่าด้วย
An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Ultimate. Your tower has been destroyed.
ต้องการกำลังเสริม
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
สองคนเอาแม่งไม่ลงไอ้เหี้ยแม่งตีดูดเลือดอย่างแรง
Enemy ultimate.
โจมตี
Your tower has been destroyed.
ก็เก็บไปติดตาม เอาวะ
Bloodbath. He has been defeated. Bloodbath.
เละ เฮ้ย
An enemy has been defeated. Enemy bloodbath. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. Ultimate.
ว้า โอ้ยเหี้ยโดนเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ย กูก็ผิดไอ้สัสกูผิด พูดเองว่าไม่จะตายอยู่แล้วกูพูดผิดมันจะตายอยู่แล้วอ่ะผมพูดผิดอ่ะโอ้ หลุดแน่หลุดแน่หลุดแน่
Defeated an enemy.
ไอ้สัส มาดิ มาดิกูบ้าละมาดิ แล้วกูบ้าแล้วเนี่ย แล้วกูบ้าแล้วเนี่ยมาดิไอ้สัตว์ มาดิแล้วกูบ้าแล้วเนี่ย มาดิอย่ากูบ้ากูบอกแล้ว เฮ้ยกูบ้า <laughs> มาเฉยเลย วะ
Your team has destroyed a tower.
อย่างเอา ไอ้เหี้ย มันทำให้ผมบ้าวะ สวัสดีครับ รู้สึกอยากเล่นต่อเลยวะ
I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.